สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยีในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ บทที่สามที่มีชื่อว่าเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่านะคะ ในคาบนี้นะคะก็จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วที่เราพบกันในวิชานี้นะคะ โดยนะคะในคาบนี้เราก็จะได้เรียนในหัวข้อกรณีศึกษาผลงานการประดิษฐ์และการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยจุดประสงค์ในหัวข้อนี้นะคะก็คือทราบและเข้าใจความสำคัญในการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองค่ะ โดยเรามาดูกรณีศึกษาแรกนะคะที่มีชื่อว่ากระดานบิงโกสำหรับการเรียนการสอนนะคะ โดยกระดานบิงโกแบบเดิมเราเนาะก็จะมีเป็นตัวเลขนะคะ แล้วก็ถ้าผู้บอกนะคะบอกเลขตรงกับที่เรามีนะคะ เราก็จะกากบาททับตัวเลขนั้นๆนะคะ ดังนั้นนะคะ สสวท จึงมีการพัฒนากระดานบิงโกแบบใหม่นะคะ ที่ผู้เล่นจะใช้หมุดปักนะคะ เป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงว่าตนเองมีรูปภาพตามที่ผู้บอกบอกนะคะ แล้วก็ผู้ชนะหมุดจะเรียงกันเป็นเส้นตรงในแนวตั้งนะคะ หรือว่าแนวนอน แนวทะแยงมุม แล้วก็ในรูปสัญลักษณ์ของสสวทนะคะ ที่อยู่ตรงกลางในแผ่นกระดานเนาะ ให้ถือว่าผู้เล่นได้ฟรีหนึ่งแต้มค่ะ เรามาดูจุดเด่นของผลงานกระดานบิงโกนี้ดีกว่าค่ะว่าจะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ จุดเด่นแรกนะคะ ตัวแผ่นกระดานบิงโกนะคะ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่ทำด้วยโฟมยางนะคะ ด้านในจะลากเส้นเป็นช่องตารางค่ะ สองค่ะ ในแต่ละช่องตารางนะคะ จะมีการเจาะรูเพื่อให้ใส่ตัวหมุดได้นะคะ อันนี้ก็จะมีการเจาะรูนะคะ ให้ใส่ตัวหมุดตัวสีเขียวๆนี้ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวหมุดนะคะ เป็นแท่งทรงกระบอกนะคะ สีเขียวๆ และในแผ่นกระดานนะคะ จะมีการเจาะรูทั้งริมด้านขวาและก็ด้านซ้ายของแผ่นตารางนี้นะคะ เพื่อให้เก็บตัวหมุดนะคะ และห้าค่ะ รูปภาพในตารางนี้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของโจทย์คำถามค่ะ หก ค่ะ จะเป็นโจทย์คำถามนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ของสสวทนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันดีค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็มีชื่อว่าของเล่นหรือดอกไม้แห่งสยามนะคะ จะเป็นเกมสื่อของทางคณิตศาสตร์นะคะ จุดเด่นของผลงานนี้นะคะ เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ มีการพัฒนาต่อยอดจากผลงานของที่มีชื่อว่าหอคอยฮานอยนะคะ โดยการสร้างช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการเก็บเกมนี้นะคะ ทุกชิ้นที่อยู่ใต้แผ่นฐานนะคะ ได้แก่ดอกไม้เจ็ดดอกนะคะ ที่มีขนาดต่างกัน แล้วก็เสาตัวเสียบนะคะ ทั้งหมด สาม ต้นนะคะ จึงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนั้นไม่หล่นหายแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ก็ยังมีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ เนื่องจากทำมาจากแผ่นโฟมเนาะ แล้วก็สะดวกในการเก็บและการเคลื่อนย้ายได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ของสสวทนะคะเราจะเห็นได้ว่าการนำผลิตภัณฑ์หรือวิธีการนะคะ ไปจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานั้นเนาะจำเป็นต้องมีข้อแตกต่างหรือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่แตกต่างหรือเด่นจากผลิตภัณฑ์เดิม แล้วก็ไม่มีการละเมิดความคิดของผู้อื่นด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่าว่าทั้งหมดในบทที่สามนี้นะคะ เราได้ความรู้ข้อสรุปอะไรบ้างนะคะคือทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมหรือลิขสิทธิ์นะคะ สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลงานของเราได้นะคะ ต่อมานะคะ เราสามารถแปลงทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ให้เป็นเงินทุนเพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยค่ะ เมื่อเรารู้ว่าทรัพย์สินทางปัญญาของตนเองหรือความคิดของตนเองนะคะ มีมูลค่าแล้วนะคะ ปัญญาหรือความคิดของผู้อื่นนะคะ ก็ยังมีมูลค่าเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราเรียนบทที่สามแล้ว เสร็จแล้วเนาะ เราก็ต้องมาทำกิจกรรมท้ายบทนะคะ เรื่องเพิ่มมูลค่าผลงานของตนเองนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะนำผลงานของตนเองจากบทที่สองเนาะ ที่จะเป็นชิ้นงานหรือวิธีการในการแก้ปัญหานะคะ มาวิเคราะห์ในประเด็นต่อไปนี้นะคะ ประเด็นแรกก็คือผลงานของตนเองเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทใดนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนลองเสนอแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองนะคะ จุดเด่นของผลงานของตนเองนั้น สามารถนำไปสู่การจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาได้หรือไม่อย่างไงนะคะ กิจกรรมท้ายบทนี้นะคะครูจะให้เวลาทำประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ คาบนี้นะคะก็จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วที่เราได้พบกันนะคะ ในวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีในชั้นม สาม นี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ สนุกในการทำกิจกรรมนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ